นะคะจำข่าวนี้ได้ไหมคะแพรพลอยไงน้องแพรพลอยที่เป็นนักมวยอึสอึส
อืม โอ้โฮ
อ่า
อึสเนี่ยค่ะ
แข้งทองนะแข้งทอง
ค่ะ
ใช่นะคะที่เกิดเรื่องราวตอนนั้นนะคะเป็นข่าวใหญ่มากค่ะคือน้องเนี่ยไปทานข้าวต้ม
เลยเออ ค่ะ
อืม
อืม
แถวรัชดาแถวห้วยขวางเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่ามีชายคนนึงเอามาแล้วก็น้ำราดหัว
จ้ะ
ขอขอชนแก้ว
เธอ ใช
อา
อ่าสาวเจ้าไม่เล่นด้วย
่ ใช่แล้วราดหัวเขาแบบนั้นแล้วก็น้องโอ้โหเอ็กซ์ไซส์ไปเลยค่ะแข้งทองไปเลยค่ะ
อ่า
อ้าว อารมณ์ก็ขึ้นสิคะ
เป็นข่าวใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดค่ะน้องแพรพลอยเนี่ยค่ะมารายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ
เออ
ก็รายการแชร์ข่าวสาวสตรองต้องสตรองนะคะ
ใช่แล้ว
นี่แหละค่ะเมื่อวานเนี่ยมาสอนศิลปะการป้องกันตัวให้กับผู้หญิงค่ะเวลาโดนรังแกขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงค่ะซึ่งเหล่าพิธีกรนะคะนี่พี่บุ๊คโกะค่ะนี่
นี่
โชว์อุ้ยได้อยู่นะหน่วยการเอ้ยแต่เขาเข้าเข้ายิมบ่อยค่ายมวยบ่อยนะคะ
เออ ค่ะ
คุณแอฟ ทักษอรรวมไปถึงแม่แพท ณปภานะคะก็ต้องเข้าคลาสเรียนเตะต่อยกับเขาด้วยค่ะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาตั้งใจเรียนจริงๆค่ะเลยเฉพาะอยากให้ดูคนนี้นะคะแม่แอฟ ทักษอรคุณผู้ชมคะปกติเราก็จะเห็นภาพแม่แอฟแบบหวานอ่อนช้อยอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่คุณอา
พอแม่แอฟเนี่ยค่ะลงนวมเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
อืม ทั้งตั้งการ์ดไม่ธรรมดา
คือเอาจริงๆเราไม่เคยเห็นมุมเตะต่อยของแม่เท่าไหร่นะคะงานนี้ก็เลยยกแข้งยกขาฟาดเอาฟาดเอารัวแบบกำหมัดแน่นเลยค่ะซึ่งพอแพทเห็นแบบนี้นะคะโอ้โหบอกพี่แอฟเวลามีเรื่องอ่ะไม่ต้องตามแพทแล้วนะคะแม่แอฟจัดการเลยค่ะเออนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปลีลาของแม่แอฟกันหน่อยค่ะโอ้โห
อืม อาเออ <laughs> โอ้โฮ อืม
พี่แอฟต่อไปมีเรื่องราวอะไรไม่ต้องตามน้องแล้วก็ได้เนาะ
เป็นไง
เออ
โอ้โห
เอาล่ะ
รู้แล้วเวลามีเรื่อง
แพรพลอยขวาท่อนซุง
เออ
เออนี่ฉายาเขาคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้คุณขวัญดูคลิปไปแล้วคุณขวัญบอกว่าอะไรนะไม่
เออ ค่ะ
บอกว่า
เคยเห็นแม่แอฟมีลีลาแบบนี้เลย
เอาจริง ๆ นะ แม่แอฟเนี่ยเขาเดินแบบว่าเดินยังเรียบร้อย
ค่ะ
เออ
อะเธอเห็น
เดินเหมือนลอยมาเออ
ใช่เห็นเขายกขาแบบว่า ก็ไม่เคยเห็นเขายกขาเลยแม้
เออ ค่ะ
นิดเดียวก็ไม่เคย
ยกขาสูงอ่ะ
ดิฉันเคยเห็นพี่
เออ
เออ
แอฟเคลื่อนไหวเร็วครั้งหนึ่ง
ยังไงอะ
ตอนไหนคะ
คือการวิ่งลงจากรถเพราะว่าสายแล้ว
โอ๊ย
เออครั้งเดียวเท่านั้นเออ
เออนะคะ
เออนะคะแต่ว่าก็
อาคุณผู้ชมแต่รู้แล้วมีเรื่องไปกับใคร ไปพี่บุ๊คโกะดีกว่า
อ่า
เออ
ปลอดภัย เตะสูงดี
ใช่
นี่
ชอบ
แม่
ตามคุณแอฟก็ได้นะเดี๋ยวนี้ดิฉันว่าไม่ธรรมดานะแม่แอฟก็
เออ เอ
อืม
แข้งหนักอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้า
อ
ค่ะ
ปกติเนี่ยต้องสะกิดพี่แพทณปภา
<chuckles>
อ๋ออ่ะเขาก็ลีลาก็ใช้ได้มากเลยนะคะแต่ละคนอืมอ่ะ
พี่แพทมีประสบการณ์เงี้ยเหรอเออ ค่ะ
แหมแชร์ข่าวสาวสตรองน่าจะมีพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะอยากดูลีลาซะหน่อย <laughs> จะเป็นยังไง
เฮ้ยจริงๆเราต่อยมวยมาก่อนนะคะ
อ้าวเหรอ
เออ
ใช่
ร่างบาง ๆ อย่างคุณเนี่ยนะ
คือคือไปเข้ายิมแล้วต่อยมวยแต่ว่าไม่ได้เป็นนักมวยจริงๆนะคะ
อ๋อเออ
โอเคแหม่
เออ
ค่ะ
ตกใจใจหายวาบเลยนะคะ
<chuckles>